สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมั่วสั่ว Channel ครับ หลังจากคลิปก่อนเนาะครับเนาะ ทางผมเองก็ได้มาถ่ายทำที่ หมายอ่างแสนตอเนาะ เห็นว่าฝูงควายเริ่มจางไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยมาลงเล่นน้ำเนาะ ฝูงปลาเริ่มขึ้น แต่ตอนนี้กลับมาอีกแล้วครับฝูงควาย <laughs> โอ้ เรียบร้อย สงสัยวันนี้น่าจะแห้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูฝูงควายเนาะ <laughs> ว่ามันถล่มยังไงเนาะ นะครับ ฝูงควาย ลงเล่นน้ำเรียบร้อย <laughs> เอ้ย แห้วอีกแล้วมั้งวันนี้นี่ ปลากำลังเข้าครับพี่น้อง ฝูงควายถล่มอีกแล้วเรียบร้อยเลย เอาเต็มที่ลูกเอ้ย ครับพี่น้อง ตอนนี้ทางผมเองก็ย้ายมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำชลประทานเนาะ ยังไม่มีวี่แววเลยครับ ว่าจะได้สักตัวนะวันนี้นะ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อีกประมาณสัก 2 ชั่วโมงเนาะ ไปครับไป ลุยกันต่อครับ <laughs> ไม่ดูเว้ย คงต้องกลับแล้วครับพี่น้อง ฝนไล่ละ สรุปวันนี้ นาตีแห้วครับ ไม่ได้ซักตัวเลย เอากล่องมาครับกะว่าจะไปถล่มฝูงปลานิลที่อ่างแสนตอหน่อยเนาะ โอ้ย ผิดคาดครับ กลายเป็นฝูงควายครับมาถล่มแทน โอ้ เซ็งมาก โอเคครับฝนมาแล้วเนาะเดี๋ยวต้อง กลับบ้านแล้วเนาะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่ว สั่ว Channel เนาะแล้วพบกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วเกี่ยวกับคลิปอะไรเนาะ วันนี้ต้องจากลาไปแล้วครับสวัสดีครับ แห้ววันนี้โอ้ยอะไรวะ